วันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะ
อ่ะ
มีเขาหายไปเลยค่ะหายไปจนทุกวันนี้ก็ยังไม่ติดต่อกลับมาเลย มันเกิดอะไรขึ้นคือตอนเมื่อสักวันที่ก่อนก่อนวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะ
อ่ะ
ประมาณวันที่หกหรือวันที่เก้าไม่แน่ใจ
อือฮึ
อยู่ดีเขาหายไปเลยค่ะหายไปจนทุกวันนี้ก็ยังไม่ติดต่อกลับมาเลย
โอ้ ว่ามาว่ามาอืมมันเป็นยังไง
แม่ อัน ที่เขาเป็นผิวสีอะแม่
ใช่ใช่หนุ่มผิวสี
ที่เขาเอาแหวนมาให้แล้วเขาก็มาหากันถึงสามครั้งแล้วแล้วเขาคุยกันมาสามปีแล้วอะค่ะ
อ่า อ่า อ่าฮะ
ทีนี้อะเราก็คิดว่ามันก็มีความมั่นมั่นคงมั่นใจในผู้หญิงเนาะในตัวผู้หญิงเนาะแต่ว่า
ทางเราน่ะมั่นใจแล้วล่ะทางเราน่ะมั่นใจแล้วล่ะว่าชอบเขาล่ะแม่ดู
ใช่แล้วผู้ชายเองอ่ะเขาก็เหมือนกับ จะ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 ใช่อ่ะแม่จะใช่อ่ะค่ะก็คือมาดูบ้านมามีแพลนนู่นนี่นั้นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
แต่ว่า มันเกิดอะไรขึ้นคือตอนเมื่อสักวันที่ก่อนก่อนวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาค่ะ
อ่ะ
ประมาณวันที่หกหรือวันที่เก้าไม่แน่ใจ
อือฮึ
อยู่ดีเขาหายไปเลยค่ะหายไปจนทุกวันนี้ก็ยังไม่ติดต่อกลับมาเลย
โอ้ ไม่มีไซอะไรเลย
ไม่มีค่ะก็บอกรักกันอยู่ทุกวันปกติดี
แล้วเอ่อ แล้วคุณหนูฉันนะเขาคิดว่ายังไงล่ะคิดว่าเจ็บป่วยคิดอะไรเหมือนที่ฉันคิดไหม
ใช่ใช่ใช่เขาคิดว่าแฟนเขาป่วยหรือไม่ถ้าแฟนไม่ป่วยก็คือพ่อ
ญาติโกโหติกาป่วย
ก็คือพ่อป่วย ใช่ใช่เขาคิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าเขาเอาพ่อเขาอะที่เป็นอัลไซเมอร์มาอยู่ด้วย
อืม
ใช่แล้วทีนี้ระหว่างที่เขาอะก่อนที่วันที่เขาจะหายไปอะเขาก็คุย คือเขาเคยมาหากันแล้วเนาะเขาก็คุยกันในฐานะสามีภรรยากันแล้วอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ โอ้ยก็ต้องตั้งสามปีแล้วก็ทรายมีความสุขแล้วก็มีความมั่นใจนะตอนที่เราพูดคุยกันตอนนั้นอืม
ก็เหมือน ใช่ ใช่แล้วคุยกันทุกวันค่ะคุยกันทุกวันนะแม่เขาไม่เคยไม่เขาคุยกันสองเวลาก็คือเช้าของบ้านเขากับกลางคืนของบ้านเขาเขาจะโทรหาตลอดแล้วนาฬิกาก็คือเช้าบ้านเขาก็คือช่วงกลางคืนบ้านเราเนาะสามทุ่มสี่ทุ่มบ้านเรา
อืมอืมฮึ อืมอืมฮึ
ค่ะเขาก็จะคุยเวลานั้นทุกวันแล้วก็ตอนค่ำของเขาก็คือช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยของเรา
เช้าเรา อืม
ใช่ค่ะเขาก็จะคุยกันเวลาเนี้ยทุกวัน
อ่า
ไม่ คือตลอดระยะเวลาสามปีคุยกันแบบเนี้ยทุกวัน ส่งเงินให้ใช้
แล้ว แล้ว
ส่งเงินให้ใช้ ส่งเงินมาซื้อให้ซื้อทอง
อ่ะ เออ
ให้ซื้อกำไลทอง ซื้อแหวนทอง ซื้อโทรศัพท์ คือเขาดูแลทุกอย่างอะค่ะแม่
เหมือนคนในครอบครัว
ใช่ มันก็เลยสร้างความมั่นใจให้ผู้หญิง
อืม
ว่าโอเคใช่แล้ว เขาคือผู้ชายของฉันแล้ว
อืม
แต่อย่างที่ที่ในกลุ่มที่เราเคยอ่านประสบการณ์ของแต่ละคนเนาะแม่อย่างบางคนจดทะเบียนสมรสแล้วยังหายยังบล็อกเมียยังหนีได้เลย
อ่าใช่
ก็เลยมาก็ไม่รู้จะทำยังไงเพื่อนก็เพื่อนแต่เพื่อนกำลังใจดีมากนะคะแม่
อืม
สองวันแรกก็คือเขาก็เสียใจอ่ะคือรอเวลามันเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องโทรมาก็ไม่มาเงี้ยเขาก็เขาก็เสีย่ใจ
อืม แต หนู
แต่ว่า
ก่อนที่ก่อนที่เขาจะหายไปเนี่ยเขาได้มีไซน์อะไรไหมเช่นว่าพูดอะไรอย่างเช่นโอ้ฉันมีภารกิจฉันอย่างนั้นอย่างนี้คือบ่นเรื่องภารกิจเนี่ยมีไหมหรือไม่มีเลยหรือเงียบเงียบเลย
ก็มีแต่เรื่อง ก็มีแต่เรื่องพ่อเขาอะพ่อเขาไปฉีดพ่อเขาเก้าสิบกว่าแล้วเราเป็นอัลไซเมอร์แล้วก็ไปฉีดวัคซีน วัคซีนอ่าโควิดมา
หมายถึงคุณพ่อเนี่ย
กำลัง ใช่ค่ะพ่อของผู้ชาย
อืม
ใช่แล้วก็ แล้วก็ เหมือนกับน่าจะมีผลข้างเคียงอยู่บ้างนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แต่ว่าวันที่หายไปก่อนวันที่หายไปเขาคุยกันปกติแต่ว่าไม่ปกติก็คือว่าพ่อมานอนอยู่ในห้องด้วยแล้วพ่อตกใจตื่นขึ้นมาวัน
อ่ะ
คือผู้ชายกำลังแบบ จะ fall in love กับภรรยาเงี้ย
อ่า
คิดถึงมากห่างไกลอะไรพ่อตื่นมาเห็นแล้วพ่อก็ดู แล้วมันก็คือก็หายไปเลยอะตั้งแต่นั้นก็คือ ก็คือหายไปเลย
ไม่ไม่มีติดต่อมา
ใช่
อืม
ก็เลยมานั่งวิเคราะห์กันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา
อืม
เราก็รอเวลาว่าแต่เนี้ยมันก็คือยี่สิบกว่าวันแล้วมันก็
อืม โอ้ก็นานนะยี่สิบกว่าวันเพราะแม่ให้คนอื่นเขารอนี่เจ็ดวัน ที่มีปัญหาหาอย่างนี้แม่ก็ให้รอเจ็ดวันเจ็ดวันในระยะเจ็ดวันนี้ก็คือหนึ่งก็
ใช่ยี่สิบกว่าวัน
รอเวลาว่าเขาจะกลับมาไหมสองก็คือทบทวนหัวใจตัวเองนี่แหละ
ใช่ค่ะ
ว่ามันจะน่าจะมีโอกาสกลับคืนมาหากันหรือเปล่าหรือว่ามันจะเลยเลยเลยหายไปอะไรประมาณนี้ แล้วคุณหนูของแม่คนนั้นเขาเป็นยังไงตอนเนี้ย
ใช่ ตอนนี้เขาก็เขาก็ยังเหมือน เขาก็กำลังใจดีนะคะแม่เขาคิดดีเขาใช่ใช่เขาคิดดีอ่ะเขาเป็นคนคิดดีตลอดเวลา
รออย่างมีความหวังใช่ไหม ใช่แม่ก็เห็นอืม
เขาคิดแต่ว่าผู้ชายมีภาระอันนั้นมีอันนู้นคือคิดแต่ว่าผู้ชายดีอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็บอกเขาให้อภัยถ้าเกิดเขาจะกลับมาแต่ก็ต้องมาทบทวนกันใหม่ว่าความสัมพันธ์มัน มันมันมันเปลี่ยนไปเขาก็รู้สึกว่ามันมันเริ่มจางหายไงความหวังที่เคยมีให้กันอะไรเงี้ย
อืม
ใช่แต่ทีเนี้ยเขาก็ยังรอคอยนะ
เออธรรมดาเหรอเนาะสมรรถภาพตั้งสามปีเนาะแล้วก็มีความมั่นใจว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วผู้ชายก็ดีใช่ไหมตามที่เราพูดคุยกันเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์โอเคมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
จนกระทั่งเธอเองก็ไปหาหนุ่มผิวสีนู่นล่ะแม่ว่าคะแนนคนนี้มาดีมาก <laughs>
แม่หนูหนูไม่เอาแล้วหนูไปแล้ว หนูเปลี่ยนแล้วหนูเปลี่ยนคนแล้วหนูว่า
<laughs> เออ
ใช่หนูว่ามียังมีโอกาส
ไม่ไม่เราก็พูดคุยไปเพื่อรู้นั่นแหละนางมันก็เรื่องปกติที่เราจะพูดคุยอาหารถ้ามันมันอร่อยมันรสชาติมันถูกใจเราก็ค่อยพิจารณามันก็ต้องคุยเป็นเรื่องปกติ
ใช่ <laughs>
แล้วตอนนี้ของคุณหนูเขาเขาเอ่อรออย่างมีความหวัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาได้ส่งอีมงอีเมลอะไรไหมหรือไม่มีอีเมลหรือว่าส่ง message อะไรไหม
รอ มี เขามี เขามีอีเมลหากันค่ะเขาเขาทิ้งอีเมลไว้ให้กันเสมอเขาบอกว่าเขาจะไม่ขาดการติดต่อก็คือหญิงก็ส่งอีเมลให้ให้แฟนทุกวันเป็นข้อความยาวๆ
เหมือนบันทึกเนาะไดอารี่ช่วงที่ห่างกันอ่าฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็ส่งให้ทุกวันเขาก็ประมาณว่าฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
แต่ฉันเอ่อขอเพียงแค่ว่าให้คุณปลอดภัยให้พ่อคุณปลอดภัยอะไรเงี้ยเขาก็แบบอวยพรให้ผู้ชายแบบพบแต่สิ่งดีๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
ผู้ชายอายุหกสิบ
เขา ไม่ถึงค่ะแม่ห้าสิบห้าสิบกว่าห้าสิบ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบกลางห้าสิบกลางๆอ่ะใช่ค่ะห้าสิบกลาง
แถวประมาณนี้ อืม คนของเราก็สี่สิบกว่ากว่าจะห้าสิบ
ๆสี่ ใช่สี่สิบไม่กว่าค่ะไม่สี่สิบกลางๆเหมือนกัน
โอเคก็ห่างกันประมาณสิบปี
สี่สามสี่สี่ใช่สี่สาม
ก็อืมมันก็ที่แม่ถามอย่างนี้ก็คือว่ามันมีสมัยก่อนที่มีคนคุยกับอินเทอร์เน็ตกับแม่นี่แหละก็ feel เหมือนกับว่า fall in love นะแม่ก็มีเหมือนกันนะคนอเมริกาเธอ <laughs> เราก็รอความหวังกับเขาเนาะขอให้เขาประสบผลสำเร็จเนาะ
ใช่ค่ะหนูก็
อืมแม่ก็ชื่นชมเขานะเขาเป็นคนสดชื่นนะอืมคุณหนูเขา
ใช่เขาเป็นคนคิดดีค่ะเป็นคนคิดบวกขนาดเขาเจอเรื่องนี้เขายังไม่ร้องไห้ฟูมฟายเสียใจเลยนะ
อืมเธอใช่ไหมเป็นคนร้องไห้ฟูมฟายแทนเขา
เขายังใช้ ใช่หนูนี่แหละเสียใจแทนเขาแทนเพื่อนนั่งพาเพื่อนนั่งดูหนังจะให้เพื่อน entertain หัวเราะกลายเป็นว่าหนูนั่งร้องไห้เพื่อนบอกร้องทำไมบอกไม่รู้มันเศร้า
<laughs> เศร้าโอเค
หนูร้องไห้แทน
อืมเรื่องนี้จบไปเรารอความหวังต่อไปจะ
ใช่ค่ะรอเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรอัปเดต
ขอให้เขาประสบผลสำเร็จเนาะเราอธิษฐานให้เขา
จะเล่า ใช่ หนูก็รอว่าให้เขากลับมา
จ้า จ้า
ด้วยความ
เอาเดี๋ยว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 เราติดตามตอนต่อไป yes อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อ่าอะไรนะกดไลค์กดแชร์
สับตะไคร้ด้วยค่ะสับตะไคร้ด้วยค่ะ
กดติดตาม สับตะไคร้ด้วยเหรอ
ใช่สับตะไคร้ค่ะ
โอเค